เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการกันแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะโดยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นวันแรกของการเข้าทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนางนลินีทวีสินค่ะที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้า โดยนางนลินีนะคะก็ได้เปิดเผยถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการเข้ารับตำแหน่งค่ะว่าบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นได้ชี้แจงไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรส่วนเรื่องหลักจริยธรรมที่พูดถึงควรตั้งอยู่บนบรรทัดฐานของความจริงและยึดมั่นในความจริงไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาและความสง่างามของคนเราก็ควรจะอยู่ที่การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ส่วนข้อกล่าวหาว่าพัวพันเกี่ยวกับการค้าอาวุธประเด็นนี้นะคะนางนลินีปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องและการกล่าวหานั้นสามารถกล่าวหาไปได้เรื่อยๆและคงไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปแก้ข้อกล่าวหาต่างๆได้แต่อย่างไรก็ตามอยากจะขอโอกาสนี้เพื่อนำสิ่งที่ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์มาใช้เพื่อที่จะนำมาทำให้เกิดประโยชน์แก่ชาติ ส่วนกรณีที่นาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตสนช.ก็ได้ท้าให้ไปลองยื่นขอวีซ่าเข้าสหรัฐอีกครั้งเพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ประเด็นนี้นะคะนางนลินีก็ไม่ได้ตอบคำถามค่ะ ขณะที่ในวันนี้เองก็เป็นการเข้าทำงานวันแรกของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เช่นเดียวกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะนายบุญทรงก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนค่ะโดยระบุว่านโยบายเร่งด่วนที่จะต้องเร่งดำเนินการนั่นก็คือจะสานต่อโครงการรับจำนำข้าวไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อตันโดยคาดว่าจะเริ่มรับข้าวเข้าโครงการได้ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ส่วนเรื่องราคาสินค้านะคะนายบุญทรงยืนยันว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นจะไม่อนุมัติขึ้นราคาสินค้าที่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะราคาไข่ก็จะมีการเรียกผู้ประกอบการเข้าหารือถึงต้นทุนอีกครั้ง นอกจากนี้การทำงานของกระทรวงพาณิชย์ในช่วงต่อไปก็จะมีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์กระทรวงพาณิชย์กันต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและจากเรื่องการเข้าทำงานวันแรกของรัฐมนตรีใหม่ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นนะคะ เราไปติดตามเสียงสะท้อนจากหลายๆฝ่ายค่ะที่ได้มีการแสดงความเป็นกังวลแล้วก็ความห่วงใยต่อพรก.4 ฉบับที่มีผลบังคับใช้หลังจากได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะ โดยเฉพาะกับพรก.ปรับปรุงการบริหารหนี้เงินกู้ที่ทางกระทรวงการคลังนั้นกู้เงินมาเพื่อที่จะช่วยเหลือกองทุนพัฒนาเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินค่ะ โดยล่าสุดนี้เองนะคะทางด้านของนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหาในฐานะที่เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการการเงินการคลังและสถาบันการเงินวุฒิสภาเตรียมรวบรวมรายชื่อสวเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วโดยจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 185 คือสว 1 ใน 5 หรือ 30 คนขึ้นไปก็จะยื่นเรื่องต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้ส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 184 วรรค 2 ซึ่งก็ต้องมีการยื่นก่อนที่พรก.นั้นจะเข้ามาอนุมัติในสภาโดยขณะนี้ก็มีผู้ลงรายชื่อแล้ว 47 รายชื่อ และคาดว่าจะยื่นเรื่องต่อไปอย่างประธานวุฒิสภาได้ในวันอังคารที่ 31 มกราคมนี้ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ ส่วนทางด้านของนายกรณ์ จาติกวณิช สสแบบบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวนะคะว่าภายหลังจากการประชุมแกนนำพรรคเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างพรก.4 ฉบับหลังจากที่ได้มีการประกาศให้มีการใช้ในประกาศพระราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวานนี้โดยนายกรพูดถึงประเด็นนี้นะคะบอกว่าทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นยืนยันว่าการออกพรก.นั้นมีอย่างน้อย2ฉบับที่ขัดรัฐธรรมนูญคือพรก.โอนหนี้กองทุนฟื้นฟู 1.14 ล้านล้านบาทให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย และพรก.กู้เงิน 350,000 ล้านบาทเพราะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอีกทั้งยังไม่มีผลต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจตามที่รัฐบาลนั้นกล่าวอ้างด้วย ขณะที่รายงานข่าวจากทางกระทรวงการคลังนะคะก็เปิดเผยว่ามาตรการในการป้องกันน้ำท่วมต่างๆที่กระทรวงการคลังได้เตรียมเอาไว้ในขณะนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องมาจากจะต้องรอให้พรก.ทั้ง4ฉบับนั้นมีผลบังคับใช้ก่อนระหว่างนี้รัฐบาลจึงควรที่จะเตรียมหาแนวทางรองรับเพื่อให้ทันต่อการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมรอบใหม่ถ้าหากพรก.ดังกล่าวมีปัญหาจนไม่สามารถบังคับใช้ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นห่วงว่าหากพรก.มีผลบังคับใช้ได้จริงอาจจะมีปัญหาจากกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นยื่นคัดค้านให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความพรก.ปรับปรุงการบริหารหนี้เงินกู้ที่ทางกระทรวงการคลังกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินด้วยวงเงิน 1.14 ล้านล้านบาทและพรก.กู้เงินเพื่อการบูรณะและฟื้นฟูประเทศที่ได้รับความเสียหายจากปัญหาอุทกภัยในวงเงิน 350,000 ล้านบาท ให้เป็นโมฆะเพราะไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการทั้งนี้ก็อาจจะทำให้การบังคับใช้พรก.ทั้ง4ฉบับนั้นล่าช้าออกไปอีก ส่วนในเรื่องของการออกมาโต้แย้งของนายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเกี่ยวกับเหตุผลในการออกพรก.โอนหนี้ของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูในกรณีที่สัดส่วนภาระหนี้สินต่องบประมาณที่แท้จริงอยู่ที่ 9.33% ไม่ใช่ 12% ตามที่นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช้เป็นเหตุผลในการออกพรก.นั้นนะคะ ประเด็นนี้ค่ะก็เห็นว่ายังขาดน้ำหนักแต่อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พรก.นั้นมีปัญหา แต่ทั้งนี้จากข้อมูลเบื้องต้นก็ระบุว่ามีผู้ประกอบการรายใหญ่ที่อยู่ในระบบประกันภัยทั้งสิ้น 15,000 รายและกำลังอยู่ระหว่างการทำรายละเอียดในเชิงลึกว่าในจำนวนผู้ประกอบการทั้ง 15,000 รายนั้นดำเนินกิจการอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้ง 7 แห่งกี่ราย และหากมีความเสียหายเกิดขึ้นก็จะต้องใช้งบประมาณในการจ่ายชดเชยมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่และในกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้นนั้นจะเป็นภาระต่องบประมาณมากเกินไปหรือไม่เพื่อที่จะนำข้อมูลดังกล่าวนี้มาเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้พิจารณาต่อไป ส่วนทางด้านของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือกรุงเทพโพลค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยจำนวน 1,160 คนก็พบว่า ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 77 ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการขายหุ้นปตท.ให้กับกองทุนวายุภักษ์ซึ่งจะส่งผลให้ปตท.นั้นพ้นสถานะการเป็นรัฐวิสาหกิจ ขณะที่แนวคิดของเรื่องของการขายหุ้นปตท.นะคะก็มีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองหรือไม่ ประเด็นนี้ค่ะไปสอบถามประชาชนพบว่าประชาชนร้อยละ 51.7 ซึ่งก็เกินครึ่งนะคะเชื่อว่ามีวาระซ่อนเร้นทางการเมือง ส่วนเรื่องที่ประชาชนมีความเป็นห่วงและก็กังวลมากที่สุดหลังจากที่มีการขายหุ้นปตท.ให้กับกองทุนวายุภักษ์ไปแล้วคือจะต้องรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเพิ่มขึ้นในอนาคตมากถึงร้อยละ 44.1 รองลงมาค่ะก็คือจะทำให้กลุ่มทุนกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาแสวงหาผลกำไรโดยยึดผลกำไรสูงสุดของผู้ถือหุ้นเป็นที่ตั้งอยู่ที่ร้อยละ 19.6 และก็กลัวว่าอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ที่ร้อยละ 11.6 ค่ะ และทางนี้นะคะด้วยข้อคำถามว่าเมื่อให้ประชาชนเปรียบเทียบผลดีและผลเสียถึงผลกระทบที่เกิดกับประชาชนจากการแปรรูปปตท.ผลสำรวจค่ะพบว่าร้อยละ 66.8 เชื่อว่าจะมีผลต่อประชาชนโดยรวมโดยราคาพลังงานประเภทน้ำมันก๊าซนั้นอาจจะสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อประเด็นคำถามนะคะถามถึงสถานะของบริษัทปตท.ควรจะเป็นแบบใด ผลสำรวจพี่น้องประชาชนค่ะพบว่าร้อยละ20ขออภัยนะคะร้อยละ 62.6 ค่ะระบุว่าควรที่จะเป็นรัฐวิสาหกิจที่ภาครัฐนั้นสามารถกำกับดูแลได้เหมือนในปัจจุบัน มีเพียงร้อยละ 9.4 เท่านั้นนะคะที่ระบุว่าควรจะเป็นของเอกชนเต็มตัวค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของนโยบายรัฐบาล ภายหลังจากที่ได้มีการประกาศพรกทางการเงินทั้ง 4 ฉบับ ในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวานนี้นะคะ และช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก